ตั้งแต่ทำดุสิตมาเนี่ยเรามีการตกแต่งใหญ่มา2ครั้ง และแต่ละครั้งคือพยายามทำให้ดีเสร็จแล้วมันก็จะเจอปัญหาแบบเดียวกัน คือโครงสร้างตึกที่ทำมา 60 ปีแล้วเนี่ยมันแก้ลำบาก หลักใหญ่มันมีอยู่ 2-3 อย่างนะ ก็คือขนาดของห้องที่เล็กขนาดของเพดานที่เตี้ย ซึ่งเป็นสไตล์โรงแรมเมื่อ 60 ปีที่แล้ว แต่มันไม่ใช่ปัจจุบัน นึกมานานแล้วว่าต้องทำอะไร เราก็ได้มาศึกษาดูตัวเลขอะคือต้องเข้าใจนิดนึงการก่อสร้างโรงแรมเนี่ยถ้าไม่นับที่ดินนะมันแบ่งออกเป็น 4-5 ส่วน ก็คือโครงสร้าง 1 ตกแต่งภายใน 1 ระบบ M&E คือน้ำไฟแอร์ 1 อุปกรณ์ของใช้ 1ดังนั้นสรุปก็คือโครงสร้างมันเป็น cost แค่ประมาณ 20-25% ของ total budget ดังนั้นถ้าลองลงทุนไป 75% ที่ให้โรงแรมดีขึ้น แต่โครงสร้างมันยังแย่อยู่เนี่ยมันก็ไม่คุ้ม อีกตัวแปรสำคัญของผมที่ผมมีอยู่ก็คิดว่าผมทำตอนที่ผมอายุ 60 กว่า 70 ดีกว่าที่มารอตอนผมอายุ 80 นะก็เผอิญก็โชคดีก็มีกรรมการดุสิตบางท่านก็มาช่วยจัดเพราะเงินมันเยอะโครงการนี้ต้องเริ่มมา 28,000 ล้าน กลายเป็น 46,000 ล้าน คือมันต้องทำให้ใหญ่ถึงจะคุ้มกับที่ดิน ก็เลยออกมาเป็นดุสิตธานีใหม่